ผลงานชิ้นต่อไปของครูประกอบ สุกัณหเกตุก็คือเพลงลาวแพน เป็นการเดี่ยวไวโอลินนะครับ และทางที่ครูประกอบเดี่ยวนี้ก็เป็นทางซึ่ง นักดนตรีไทยซึ่งสีไวโอลินสมัยก่อน นิยมบรรเลง คือไม่ใช่การใช้คันชักและลีลาการสีแบบฝรั่งนะครับ ผู้ขับร้องเพลงลาวแพนก็คือครูละเมียดทับสุขโดยใช้บทร้องและเนื้อร้องที่บ้านทางครูจงหวังทั่วใช้ขับร้องซึ่งจะไม่เหมือนกับที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆนะครับ เป็นทางร้องเพลงลาวแพนของบ้านทางครูจวังทั่วโดยเฉพาะทีเดียว ขอเชิญรับฟังครับเพลงลาวแพนฝีมือครูประกอบ สุกัณหเกตุ
บ้านเรา เขา เห็น ลูกเขา ลาว ยืน ล้วนแต่พื้น นุ่งถุง มุ่งตา ดู หอมผ้าปอกไหล ปอกไหลใส่ต่างหู นางคนนั้นรุ่นสาวขาวน่าเอ็นดู ดูเหมือนลูก น้อยตัวรัก เจ้าซอย ฟ้า เอว กลม วิธรรมสมดวงหน้า แล ไปก็มิใช่ พระลูกยา ส่งมาภาษา กลายเป็นมอนขอนออกเสียงตึงตึง